สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo อีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ ตามที่สัญญาไว้กับคลิปที่แล้วนะครับ ว่าอ่าพวงมาลัยของ Revo เนี่ย มันจะสามารถ อ่าเลี้ยวกี่รอบนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงพวงมาลัยไปแล้วนะครับ แต่รอบนี้ก็คือมีคนสงสัยเนาะว่า ทำไม เลน นะครับ เวลา ม้วนไอเวลากลับรถของ Revo อ่ะทำไมมันถึง อ่า ไม่ ไม่อยู่ในระยะที่มันแคบ นะครับ อ่าอย่างรถผมนี่ หกจุดสี่ นะครับ รัศมีโครัศมีที่กลับรถได้คือ หกจุดสี่ เมตร ซึ่งมันก็เยอะนะครับ เยอะเยอะพอสมควร แต่ก่อนเวลาผมซื้อรถผมก็ไม่ได้ดูเนาะอะไรก็คิดว่าเฮ้ยมันคงจะอ่าพอดีพอเหมาะพอดีแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ ก็ไม่ใช่เลยนะครับ มันมันก็กินกินเลนไปพอสมควรนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้ผมก็เดินทางจากกลับจาก อ่าไป เข้าที่ทำงานมานะครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยวให้ดูนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็เลี้ยวไปดูแล้วเนาะว่ารีโวซ้ายไปเท่าไหร่ขวาไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอาแบบเลี้ยวสุดเลยนะครับ เอาแบบเลี้ยวสุดเลย อ่าเดี๋ยวผมขอ ระหว่างขับรถก็ก็ลืมตั้งกระจกครับออกมาเฉยๆนี่แหละนะครับ เพราะว่าเช็ดกระจก เผลอไปโดนเอาไอ้ กระจกนะครับเออลงกระจกดีนะไม่แตก แตกไหมเอ่ยมันมันไม่มีรอยแตกเลย เดี๋ยวนะ อ่าไม่แตกนะครับ ไม่แตก ไม่แตกนะครับ เออไม่แตก เดี๋ยวมันมีรอยเหมือนมีรอย น่าจะเป็นรอยเงาสะท้อนของไอ้ อ่าช่องแอร์ <laughs> ก็คือเริ่มหลอนๆแล้วครับช่วงนี้โอ้ยเป็นกันไหมครับ ที่เป็นแบบอ่าโคมิไอที่เป็นโครเมียมอะโครเมียมเช็ดกระจกก็เช็ดไม่สะอาดด้วย นะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ ที่เป็นโครเมียมครับ เวลามันสะท้อนมันก็จะเห็นไอ้ประเภทอย่างอย่างเรือนไม้ถูกปะ มันก็จะเห็นเรือนไม้เห็นอะไรสะท้อนกลับไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเมื่อเรา กลับรถเนี่ย ถ้าเป็นรีโวตัวสูง รัศมีโค้งมันอยู่ที่ หกจุดสี่ ค่ายอื่นนะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด ก็จะมี หกจุดหนึ่ง ห้าจุดเก้า ห้าจุดสี่ นี่คือระยะที่แคบมาก ก็ ห้าจุดสี่ ก็ประมาณสักรถเก๋งนะครับ รถเตี้ยตัวเตี้ยก็ประมาณ ห้าจุดเก้า บางค่ายก็ หกจุดหนึ่ง แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมผมจำสเปคไม่ได้นะ บางค่ายเดี๋ยวนี้ก็อย่าง Ford ล่าสุดที่ผมไปแอบดูอัตราทด ก็ไม่ลงอัตราทดให้ดู ซึ่งผมก็งงมากว่าเออต่อไปบูชัวฟอร์ดมันจะมันจะอ่าล็อกสเปคไว้ทำไม ล็อกชุดเฟืองไว้เพื่ออะไรนะครับ อันนี้คือของ Ford นะ ส่วนอ่ายี่ห้ออื่นผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้อ่าสัมผัสนะครับ อ่ะก็เป็นยูเทิร์นเดิมครับยูเทิร์นเดิมที่ ที่เคยอ่าเคยยูเทิร์นไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับ เอาหมดหมดเลยนะ เอาหมดนะครับ อันนี้ก็คือเข้าตรงยูเทิร์นเดิมนะครับ เวลายูเทิร์นเราก็ ต้องให้รถมันเลยมาหน่อยนึงนะครับ เลยมาหน่อยนึงอ่ะอันนี้คือหมดแล้วนะครับพวงมาลัยหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอให้รถคันหน้าไปสักครู่หนึ่ง อันนี้คือผมเลยมาแล้วนะครับ เลย มีมอไซค์มาเนาะ อ่ะ ดูนะครับว่าได้ว่าได้เลนไหน เนี่ยครับ เลนที่สองอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่เลนกลับรถ เนี่ยครับเลนมันจะเป็นเลนนี้เลนนี้เลนหนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่ ถ้าไปกว้างๆหน่อยก็จะเป็นเลนสี่แต่ถ้ามาแคบๆรถคันนี้ผมหักยังไงก็ยังได้เลนเลนสองอยู่ดี นะครับถ้าเลนสองนี่ก็ต้องรอจังหวะนิดนึงแต่ถ้าทางแคบๆมากๆอ่ะแล้วเราตีวงขนาดเท่าเมื่อกี้ เท่าเมื่อกี้เลยนะ มันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยบางครั้งไม่พ้นด้วยถ้าจังหวะไม่ดีพอไม่พ้นด้วยครับ นะผมเคยโดนมาแล้วครับ รถแทบปีนฟุตบาท <laughs> แต่ถ้าทางถนนกว้างๆที่ได้มาตรฐานแบบเนี้ยก็ยังพอทนไงก็ยังพอแบบ รับได้ในในระดับหนึ่ง นะครับ ก็ ตอบโจทย์แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ว่า Revo ถ้าตัวยกสูงมันจะได้ประมาณนี้แต่ตัวเตี้ยผมเท่าที่ผมเคยลองนะมันก็มันก็เลนเนี้ย มันไม่ไปเลนอื่นอะกลับรถเหมือนกันด้วยนะครับ เหมือนกันด้วย ก็คงจะ อ่า คงจะไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายส่วนค่ายอื่นผมไม่เคยทดลองขับนะครับแต่ Fortuner อ่า Fortuner ตัวที่เป็นของลูกพี่ผมนะครับคลิปนั้นก็ สามสี่ พันอ่าวิว ก็ยังถือว่าน้อยนะก็อยากให้มันเป็นสักหมื่นสองหมื่นวิวอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าต้องปรับปรุงการรีวิวนะครับเพราะว่านานๆได้เอามาขับทีเนาะ Fortuner คันนั้น ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะมารีวิวนะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะรีวิวเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมอยู่กับรถลูกพี่ มันก็จะ อ่า เปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์ ส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็นเพลงแบบไม่มีลิขสิทธิ์ก็อย่างผมถ่ายเอง นะครับอย่างผมถ่ายเองหรือไม่ก็อยู่คนเดียวก็ถ่ายคลิปไปแบบชิลๆสบายๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ